หาอยู่ใช่ไหมครับ กระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่ราคาไม่ถึง สามแสน บาท วันนี้ผมจัดมาให้แล้วครับ คันนี้คุ้มค่าที่สุดในปัตตภี พบกับ Ford Ranger สองจุดสอง XLT Hi-Lander ปี สองพันสิบสาม สีดำดุดันหล่อเข้มเต็มพิกัด จุดเด่นที่ต้องรีบคว้าคือเกียร์อัตโนมัติครับ ขับในเมืองรถติดก็สบาย ขับทางไกลก็ชิล ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยขา สภาพรถสวยเดิมทั้งคัน การันตีไม่เคยชนหนัก เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก ภายในสะอาดสะอ้าน มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบความปลอดภัยครบทั้ง Airbag และ เอ บี เอส เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร สมบูรณ์พร้อมใช้ ไมล์แสนหกวิ่งกันยาวๆหายห่วง และนี่คือราคาที่ช็อกตลาดที่สุด ขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ขับ Ranger สี่ ประตูเกียร์ออโต้ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ งวด จ่ายค่างวดเท่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แต่ได้รถกระบะคันใหญ่พาครอบครัวไปลุยได้ทุกที่ ราคานี้ สเปคนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอน รีบติดต่อเราด่วนก่อนที่จะมีคนโอนจองตัดหน้าไปก่อน